ครับ พี่ครีมอยู่ข้างนอกอาบน้ำอยู่ลูก เดี๋ยวพี่ครีมมา ครับ ครับผม ครับ มาหาแม่มาลูกมา หาแม่นะครับ นั่งรอก่อนนะลูก เดี๋ยวพี่ครีมมานะ พี่ครีมมานะลูกนะ เก่งของแม่นะครับ เออ นั่งรอนะลูก นั่งรอเดี๋ยวพี่ครีมมา พี่ครีมมานะครับลูก พี่ครีมมาแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะลูกนะ มันเก่งของแม่นะครับ นั่งมองประตู ลูกปิดประตู อีกแล้ว เวลาพี่ครีมออกนอกห้องจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง เดี๋ยวพี่ครีมมานะลูกนะ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งครับผม ดูทำหน้าสิเนี่ย ทำหน้าสิเนี่ย รอก่อนเดี๋ยวพี่ครีมมา แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แงนดู แงนดูปิดฉลาดมากเลยอะปังปอนนี่ฉลาดจริงๆ ครับผม ครับ เดี๋ยวพี่ครีมมาลูก เดี๋ยวพี่ครีมมาแป๊บหนึ่ง พี่ครีมอาบน้ำอยู่ลูก ครีมอาบน้ำอยู่ ทำยังไงต่อ นั่งรอก่อนไหมลูก เออ นั่งรอก่อนนะ อืม นั่งรอก่อน นั่งรอก่อนนะ นั่งรอพี่คิมก่อนนะครับลูก นั่งรอพี่คิมก่อนนะครับผม เห็นมองประตู รอพี่คิมก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่คิมมานะครับลูก มันเก่งของแม่ เออ พี่คิมไปไหนนิดหน่อยก็ไม่ได้ หืม เห็นดูประตู นั่งมองประตู ไม่เลิกลา ร้องแล้ว ครับ ครับผม ครับ ครับผม รอแป๊บหนึ่งลูก โอ้ย มองแต่ประตู เป็นแบบนี้ทุกวัน ครับ เป็นแบบนี้ทุกวัน ครับผม รอก่อน รอก่อนแป๊บหนึ่ง ใจเย็นลูก ใจเย็น นอนรอก่อน นอนรอก่อนก็ได้ เออ นอนรอก่อนก็ได้ลูก ครับ นอนรอก่อนก็ได้ครับลูก เนี่ยมันโชกุนนอนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยโชกุนนอนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออ โชกุนไม่เห็นสนใจใครเลย เนี่ย ปังปอนก็มีแต่รอแต่พี่คิม รอพี่คิมมาอยู่นั่นน่ะ รอก่อนแป๊บนึงนะลูกนะ เดี๋ยวพี่คิมมานะครับ พี่คิมมา หาแม่มา หาแม่ หาแม่ก่อนครับลูก หาแม่ก่อนครับผม รอพี่คิม รอพี่คิมครับ น่าสงสาร พี่คิมไปไหนไกลๆไม่ได้เลยนะเนี่ย พี่คิมไปไหนไกลๆ พี่คิมไปอยู่ที่อื่นไม่ได้เลยนะเนี่ย พี่คิมไปเรียนมหาลัยนี่แม่ไม่ให้อยู่หอเลย อยู่หอไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเครียด น้องหาพี่คิมไม่เจอเดี๋ยวเครียด แม่ก็เลยให้กลับทุกวัน ให้กลับจากมหาลัยมาบ้านทุกวัน สงสารน้องปอน อืม รอจนกว่าพี่คิมจะมา มาแล้วพี่คิมมาแล้ว พี่คิมมาแล้ว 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 ไปไปเดี๋ยวพี่คิมเสร็จแล้วพี่คิมพานอนพานอน
จะกินข้าว
คิมพานอนพานอน อ๋อพี่คิมเทข้าวให้กิน อ๋อพี่คิมเขารู้ว่าน้องร้องรอกินข้าวต้องให้พี่คิมเทข้าวให้ อ่า ให้พี่คิมเทข้าวให้กินโอ้ รู้ใจกัน พี่กับน้องเขารู้ใจกันเออ กินข้าวแล้วครับแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ